นะครับเพราะฉะนั้นปฐมกษัตริย์ของลำพูนคงจะเกิดขึ้นด้วย ลำนานเล่าว่าเศรษฐีมีตาอยู่บ้าน ญาติประเพณีจากวัดบูรณะมาประดิษฐานณที่นี้ ชุมชนมอญไม่เคยขาดสายต่อการงานบวงสรวงสักการะอย่างต่อเนื่อง 27 37 47 ครับ ซึ่งการแต่งตัวของพี่น้องมอญแต่ละถิ่นไม่เหมือนกันมา ครับ วันนี้ที่มาแล้วมีคุณป้ามณีวุฒิ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับ เขาก็น่าดีใจ
ในพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวี ของชาวไทยเชื้อสายมอญ
ใน ท่าน แขกผู้มีเกียรติและชนสายเชื้อสายมอญที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็มา อยู่ที่หน้า อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี งานนี้ผมจะมาไม่มาก็ไม่ได้ครับ
ถึงแม้จะมีชนชาติต่างกันไม่ได้เป็นปัญหา ครับ สำหรับท่านที่สองนะครับ คุณกัลยาใหญ่ประสาน นะครับ ท่านต่อไปคุณวันเพ็ญหรินทราคุณครับ ครับทุกท่านนี่เป็นตัวแทนองค์กรต่างๆนะครับถึงผม ไม่อาจประกาศได้ ยาวๆทั้งหมด